ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดมื้อนี้
หมดไป
ลาบเป็ดเทศ ทีมงานไอ้หนุ่มพลังสร้างของเฮามื้อนี้ เฮ็ดลาบเป็ดวันหยุดมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ลาบเป็ดนะคะวันนี้ลาบเป็ด เป็ดแม่ไข่อย่างดีเนาะขุนพ่วงไข่โอ้เป็นตาแซ่บเลย เฮ็ดลาบแซ่บๆต้มแซ่บๆเลยมื้อนี้
อยากกินไม่ได้
อย่างหัวอย่างตีนท่าดี เอาทางนี้ตัดตอนต้มทางนี้ ทางนั้นสีซอยลาบ
อยากมากินน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องอยากมากินน้ำกันเด้อมื้อนี้วันหยุดวันครอบครัวมื้อนี้ สังสรรค์ปาร์ตี้นิดหน่อย ขุนแก้ว
กินน้ำเว้ย
อยู่ไสล่ะ
พุ่นละเสื่องน้ำแจน้ำมุมพุ่นน่ะ
เดี๋ยวหน้าบ้านนี่
อยู่ข้างกันอยู่ข้างมอง
ดูรองเท้านั่น
เออเสื่องหมองลับๆโลด
รองเท้าอยู่ไส
กระสอบปุ๋ยนั่น
สอบปุ๋ยก็เต็ม
มันอยู่ในกระสอบ
สอบปุ๋ยหน้าบ้านนั่น
หมองเสื่อง
อยู่เดียวสองสอบนั่น
เออ
ที่มัน
โอ้ย เนี่ยจะกล่อง
เบิดนี่นั่นจำว่าเด็กที่บ่ได้
แก้วเปียกหน่อยโผดบ่จักนั่น
ขายอยู่ว่าเจ้าเที่ยว
หอยท้ายตัวมันบ่ทันจบอยู่
ว่าเต็มจำตัวนี้
เออ
ยกขวดเอาโหลดเอา
ก็ปกติเธอก็เป็นแนวนั้นอยู่แล้วยกขวด
เจ้าเจ้า
ก่อนต้มปรุงก่อนก็ได้ ปรุงส่วน
พ่อครัวเฮากำลัง ขัวลาบล้วนลาบพี่น้องมาเด้อมาถ่ายกินน้ำกันเด้อ ลาบเป็ดแซ่บๆมื้อนี้วันครอบครัวนะคะ ลาบเป็ดสูตรอุบลเด้อจ้านี่ แซ่บบ่เกรงใจไผนี่ คนต้ม เป็ดกำลังแม่ไข่เป็นตาแซ่บแห้งมื้อนี้ แห้งเข้ามาหยังลูกออกไป แห้ง ลาบเป็ดสูตรอุบลนะคะ
น้ำไม่แน่
สุกแล้วสุกแล้วมาเด้อพี่น้องมากิน ปิ้งเป็ด หัวท่าบีเฮา พ่อครัวกำลังสับมาเด้อมาเด้อไผอยาก เนี่ยอย่าหันหนีเจ้ล่ะน้ำลำไยก็ได้ มันต้องมีน้ำลำไยมันยังแซ่บ
น้ำลำไยครับ ผัดต่ออีกสักนิด ด้วยน้ำต้มบ้านเฮานะครับ
แซ่บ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 
หอม ตำกระเทียมใส่น้ำจักหน่อย
สูตรอุบลสูตรวารินเด้อจ้านี่พี่น้องลาบเป็ดลาบเป็ด ต้มเป็ดเฮาสิสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมากินลาบเป็ด ต้มเป็ดลาบเป็ดน้ำยายจุ๋มเด้อ นี่ผักเฮา มาเด้อจ้ะมาเด้อผู้ใดสิกิน